ข้างล่างอะมันมีแค่ตอนน้ำอุ่นใช่ไหม
เออ
กูกูกูปรับสุดเลยอ่ะกูปรับสุดเลยแล้วกูก็แช่แช่ต้องเป็นออนเซ็นเลยอะเออแล้วก็อาบน้ำไปเป็นชั่วโมงเลยแล้วก็ไม่ออกจากห้องน้ำสักที
เออเหม็นสาบอ่ะ
แล้วแล้วแล้วพอแล้ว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 นี้จะมีคนถามใช่ไหมว่าอ่าอะไรนะแล้วแล้วจะมีมีคนถามไปว่าได้ได้อาบน้ำหรือเปล่ากูกูกูว่าบอกกูว่าบอกกับแม่ไปแบบหน้าด้านแม่แม่ไม่ชอบถามกูว่าไฟได้อาบน้ำไหมกูบอกไปเลยว่าผมอาบครับผมผมอาบแล้วแม่กูก็ไม่สงสัยเหี้ยเลยโคตรหน้าด้านเลยว่ะกูเนี่ย
โอ้ย
ฮันแน่ฮันแน่ไอ้พวกเวรระยำแตกสองว่ะอย่างสวยเลยโอ้ยชิ sniper อย่ารังแกคนที่มีอาวุธอ่อนแออยู่น้องว้าโอ้ไอ้ขบวนขบวนอุณหภูมิโอ้จะได้คิวแล้ว
Wow, you got a headshot.
ทำไมพวกนี้มัน
Subscribe to Flamingo.
ได้คะแนนยี่สิบสามแล้ววะ
Wow, I wish I could be that guy.
ไม่เห็นแล้ว
ก็ก็ผมเป็นนักแข่งไง
นักแข่งนักแข่งเก่าใช่ไหมก็
เออ
โอ้โห
ถ้าถ้าถ้า
แม่งกำลังเลงอยู่เลย
น่ะน่ะน่ะผมผมคิวสามสิบแล้วนะคนง่ายเลยไอ้ด่านนะ
ยี่สิบเก้าไม่ใช่เหรอมันต้องคิวสามสิบเอ็ด
เนี่ยจบเนี่ยจบไปเอ้ยเท่าไหร่วะดูก่อนหนึ่งนาทียี่สิบเก้าเฮ้ย
โอ้